สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้าวันศุกร์ ดูสิคะดอกไม้ ตอนนี้ก็ดอกไม้กำลังงอก อันนี้ดอกดินนะคะ มันเกิดขึ้นเอง สวยงามมากเลย หน้านี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตามพื้นดินมันจะเป็น สีม่วงสีขาวสวยงามมาก นี้อีกไม่นานเขาก็จะไถทิ้งนะคะเนี่ย ก็จะตัดทิ้งไป เป็นต้นไม้ที่ดอกไม้ที่สวยมากเนี่ย อันนี้สีม่วงนะสวยมากเลยเนี่ย สวยงามมากเลย หน้านี้นะคะ ใบไม้ผลิมันก็จะมีอย่างนี้นะคะ นู่นค่ะไปหมดเลยนะคะ ให้ชมกันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ